ทำยังไงให้เซ็กมีรสแซ่บ ขมิบสักหน่อยคุณหมอขามีคนบอกว่าขมิบได้ไหมขมิบได้ไหมคะ
อ่ะ ของผู้หญิงอย่างที่บอกมันเป็นพวกกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะ
ค่ะ
กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาเป็นโดมคล้ายๆกับตรงกระบังลมเราที่เป็นไดอะแฟรมตรงนี้ เพราะฉะนั้นการเอ็กซ์ไซส์ที่เรียกว่าขมิบหรือว่าคีเกลอ่ะมันก็คือเป็นความรู้สึกเหมือนกับเราต้องแบบขมิบตอนกำลังกลั้นปัสสาวะในผู้หญิง
อืม อืม
หรือจริงๆของผู้ชายก็มีกล้ามเนื้อบริเวณนี้ ซึ่งความรู้สึกตอนออกกำลังกายเนี่ย เขาบอก ผู้ชายบางคนที่เวลาไป train exercise แล้วเขาบรรยายมานะเขาบอกว่าเหมือนเวลาเดินเอาเท้าไปจุ่มน้ำเย็นอะ
อืม
ความรู้สึกของผู้ชายจะเป็น feel แบบนั้นเหมือนตอนเท้าไปจุ่มน้ำเย็นแล้วแบบมันสะดุ้ง
เหมือนมันจะช็อตขึ้นมาแล้วก็
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆทั้งผู้หญิงผู้ชายสามารถออก
อืม
pelvic floor ได้ทั้งคู่ แล้วก็นอกจากวิธีขมิบหรือว่าคีเกลซึ่งสามารถที่จะขมิบ exercise ได้แล้วเนี่ยการ exercise อย่างอื่น เช่นการออกกำลังกายแบบใช้อุปกรณ์อย่างพวกพิลาทิสหรือว่า
อา
ถ้าออกกำลังกายทั่วไปอย่างท่า squat นะคะ
ค่ะ
เราสามารถกระตุ้นการใช้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหรือว่า pelvic floor ได้ดีนะนั่นก็ออกกำลังกายไปได้เลย
ค่ะ
เวลากล้ามเนื้อบริเวณนั้นกระชับก็ทำให้ปัสสาวะเราไม่เล็ดแล้วก็เวลามี activity ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะทำให้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมันทำงานได้ดีมีความกระชับมากขึ้นค่ะ
ขมิบนี่ก็เหมือนออกกำลังกายมันสามารถทำเป็นเซตได้ไหมคะคุณหมอหรือว่ามันต้องทำบ่อยแค่ไหนถี่แค่ไหน
สามารถทำเป็นเซตได้ค่ะ ก็จะจริงๆหมอว่ามันมีหลายหลักสูตรเนาะหรือว่าหลายทิปหลายเคล็ดลับที่เขาแนะนำแต่หมอก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหามากก็อาจจะขมิบแล้วก็ค้างไว้นับ1
อืม
ถึง 10 วินาทีทำ10 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทุกครั้งตอนที่ว่างสามารถทำอย่างนี้ได้เลย
จริงๆมันก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรเนี่ยนั่งอยู่ตอนนี้ก็ขมิบก็ไม่มีใครรู้เป็นเรื่องการออกกำลังกาย
ไม่ พี่ต่างก็อาจจะขมิบอยู่ใช่แต่ว่า
ใช่ ส่วนตัวเนี่ยอาจจะได้หลายเซตแล้วก็ได้นะ
ไม่มีใครรู้หรือว่าผู้ชมหลายๆท่านก็จะนั่งขมิบอยู่แล้วก็ไม่มีใครรู้เช่นกัน
เนี่ยเผลอๆหลายๆคนทำไปหลายเซตแล้วคุณหมอเนาะ
สามารถออกได้ตลอด
รักคืออะไร